สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ตามกันต่อคลิป 2 เนาะ อ.นำโชค
ค่ะ
ครับ เอาแอดแสงเดือนเด่นล่างให้อูนำชัยใน อ.นำโชค เดี๋ยวจะไปถ่ายวิวให้ FC ทางช่องถ่าก่อน
คุณค่ะ อยู่หนอง
อยู่หนอง มีอู บรรยากาศดีขนาดครับ หลังจากพา FC ไปชมวิวคลิปแรก ส.สนามบินน้ำเนาะครับ อยู่ป่าเขาวังหันเนาะครับ เลยเข้ามาในเถียงนาแหละครับ นี่แหละครับ อยู่ไสก็มีบรรยากาศ มีน้ำ มีเขา นี่แหละครับ มีหนองน้ำเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ห้วยน้อยๆ จกไว้ถ้าใช้ถ้าอาบเนาะครับ อยู่แบบอีสานบ้านเฮา สบายดีครับ อยู่แบบพอเพียงเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สุดยอดเลย บรรยากาศทางนี้ก็ทางเดิมครับ ป่าอ้อยป่าเขาครับท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนมุมครับ แอดแสงเดือนเด่นล่างเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันเด้อครับท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้ 2568 ครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นที่แม่เฒ่าเนาะครับ แม่ออมนำโชคนี่แหละครับ ลงไปนี่ก็แม่นหมดแล้วครับท่านผู้ชม อยู่นี่ปลูกข้าวครับ แต่ว่าอยู่บ้านพ่อเฒ่าก็ปลูกมัน นี่แหละครับ เอา มีเทิงไฮ่ข้าวไฮ่มันครับ บ่อึดครับผม บ่อึดอยากอึดกิน อยู่แบบพอเพียงเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ซอยกันทำมาหากินเนาะ ออมนำโชค
ค่ะ
นี่แหละครับ จักหน่อยเพิ่นเฒ่ามากะสิบ่มีคนเบิ่งเนาะ
<laughs>
มันหลายไฮ่โพด เพราะว่าอยู่บ้านอูนำชัยก็บ่หลายปานนี้ ก็ถือว่า
มันหลาย
หลายอีหลีอยู่มื้อนี้ จักหม่องใดแน่ นี่แหละครับ มีแต่ของออมนำโชคหมดเลยครับท่านผู้ชม
เสียไฮ่นาบ่ว่า
เสียไฮ่นา
<laughs> ตอนนี้เสียขาดอยู่
ตอนนี้เสียขาดอยู่ครับท่านผู้ชม เอา นี่แหละครับ ถ่ายวิวบรรยากาศ พร้อมกับแนวทางตัวเลขในคลิปที่ 2 นะครับ คลิปแรกผมตาม ส.สนามบินน้ำหน่วยบนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากติดตามให้ผมแหน่เด้อครับท่านผู้ชม เอาตามกันต่อคลิป 2 ครับ แอดแสงเดือนเด่นล่างครับผม นี่แหละครับ ล่างอย่างเดียว เดี๋ยวรอชุดเน้นเพิ่นมายามใดสิให้เบิ่งยามนั้นครับ ออมนำโชคเอามาชุดเดียวบ่
เอามาค่ะ
ชุดอื่นบ่ต้องเด้อ เดี๋ยวอูนำชัยจะสรุปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เอาแต่เด่นล่าง เพราะว่าเพิ่นมาแต่เด่นล่างคลิปนี้ เดี๋ยวคลิป 3 จะมีเซอร์ไพรส์แบบใดอีก นี่แหละครับ เอา อ.นำโชคฝากติดตามเลขลาวแหน่เด้อเนาะ
ค่ะ ฝากติดตามเลขลาว อ.นำโชคแหน่เด้อค่ะ
ครับผม นี่แหละครับ เอา อ.นำโชคกะพยายามหาแนวทางตัวเลขลงคลิปครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิโทรตามพ่อใหญ่อีกครั้งครับ
ค่ะ
หรือว่าพ่อเจริญศิลป์ พ่อไพบูลย์ จะเป็นร่วมเซียนไปเลยประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็จัดเลขไทยลงให้ FC ทางช่องเรียบร้อยก่อนครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็เพิ่งแล้วเวียกแล้วงานเนาะ อ.นำโชค กำลังตั้งหลักใหม่ พร้อมรวบรวมแนวทางตัวเลขมาลงให้ทุกท่านครับ อ.นำโชคเคยมาเล่นบ่น้ำอยู่นี่
เคยค่ะ ตะกี้มันเลิกกว่านี้ตะกี้
เลิกกว่านี้ติ โอ้
หาอันบักหอยจูบ
หาบักหอย <laughs> นี่แหละครับ มีดอกบัวพร้อม
ตะกี้พ่อลุงเลี้ยงกบ
อ.นำโชคอยากได้ดอกบัวอยู่บ่ <laughs> นี่แหละครับ <laughs> ก็บ่ไกลเนาะ มาจากบ้านห้วยยางเนาะ อ.นำโชค
บ่ไกล
ขับรถมาแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม มาหาวิวแค่นั้นแหละครับ ให้ FC พา FC ไปเบิ่งพืชผักสวนครัวที่เพิ่นปลูกไว้เนี่ย
ไปค่ะ ไป ระวังมื่นเด้อ
อันหมากถั่วอยู่ไสก็ อ.นำโชค
หมากถั่วบ่
หมากถั่วอยู่ทางหลังนี่เนาะ
แม่นค่ะ
หม่องนี้ก็หมากฮุ่งหมากพริกตินี่
เรื่องอันหน่อไม้
ทั้งหน่อไม้ หน่อไม้ก็หลายเด้อครับท่านผู้ชม นี่
ฮอร์โมนเพิ่นเอามาฉีดซะนี่
ฉีดฮอร์โมนติ เขียวๆ นี่ นี่แหละครับท่านผู้ชม
เขาเอิ้นแบบนี้บ่
แม่น บำรุงพืชผักสวนครัวครับ อันนี้ไฮ่อ้อยแม่เฒ่า
ปลูกอันให้มันอันนี้ซื่อๆ
ปลูกให้พ่อได้ปลูกเนาะ อ.นำโชค นี่แหละครับ ผักอีตู่ หมากฮุ่ง หมากพริกพวมสิเกิดครับท่านผู้ชม เอามาปักไว้ใหม่ หน่อไม้ติทางหน้า อ.นำโชค
กอหน่อไม้หั่นล่ะ
กอหน่อไม้
หน่อไม้อีหยังเขาเอิ้น
หน่อไม้
โอ้ แนวตักน้ำคือดีแล้ววะ
<laughs> แนวตักน้ำ
รีโนเวท
รีโนเวท <laughs> โอ้ สระน้ำเนี่ย
เป็นตามีแมงอันอีหยังตับเต่าแต่ว่า
แม่นอยู่
ตัวดำๆ อะ
FC ทางช่องก็สิได้เห็น
โอ้ แต่น้ำใสอยู่ ปลาหน่อย
สิเว้ายาวนิดหน่อยเด้อครับท่านผู้ชม เอาตัวเลขมาเลย อ.นำโชค
ค่ะ
เดี๋ยว FC ทางช่องรอนานครับ นี่แหละครับ มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ แอดแสงเดือนครับ เด่นล่างครับผม นี่ครับ 16 สิงหาคม 68 นี้ อย่าพลาดครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับ นี่แหละครับ เด่นล่าง 28 73 83 75 93 84 80 71 58 ครับผม นี่แหละครับ เอาลองเบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเพื่อได้โชคได้ลาภครับ เด่นล่างแอดแสงเดือนครับ นี่แหละครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม อ.นำโชคมักตัวใดในนี่
โอ้ มัก 28 84 พู้นแหล้ว
มัก 28 84 งวดนี้
ค่ะ
งวดนี้ขึ้นสูงติ เลข
อาจจะมาเนาะค่ะ
อาจจะมาครับ นี่แหละครับ
หลายตัวเลย เฮาก็จับใส่กัน
เฮาก็จับใส่กัน แต่ว่าชุดเน้น อ.นำโชคเน้นให้ก็ 28 กับ 84 เดี๋ยวรอแอดแสงเดือนเพิ่นจะเน้นให้ตัวใดอีกสี่คู่
ค่ะ
เอา คันตรงกันกับตัวนี้แปลว่า อ.นำโชคนี่ก็สุดยอดคือกันแหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอา ฝากติดตามแนวทางตัวเลขอู๋นำชัย อ.นำโชคให้แหน่เด้อครับ นี่แหละครับ ถ่ายวิวบรรยากาศให้ FC ทางช่อง วิวแรกจังสดใสดีเนาะ อ.นำโชค
ป่าเขาติ
เย็นดีพร้อม แต่ว่าคิวยาฆ่าหญ้าจักหน่อยเนาะ
แม่น
มันแห้ง
เพิ่นเลยไปฉีด
เพิ่นไปฉีดนิดหน่อย
นี่แหละครับ เบี้ยบักฮุ่ง
กกม่วง ตัวเย็นดีเนาะ อ.นำโชค
แม่ค่ะ แต่หมายังนอน
<laughs> โอ้ บักต้องใหญ่ตัวนั้น
แม่น มันเป็นต้นบักต้อง
ต้นบักต้อง อ.นำโชคจ่มว่าอยากอยู่ แต่ว่าเอามาให้กินก็บ่กินครับท่านผู้ชม
อยากพออยากซื่อๆ
อยากพออยากครับ ขึ้นไปนี่ก็ไฮ่มันแม่นบ่ อ.นำโชค
ค่ะ
โอ้ มันเป็นเนินสูงขนาดเด้
เป็นเนินนั่นแหละ
พุ้นนะครับท่านผู้ชม เห็นกันบ่ครับ อีสานบ้านเฮาหันไปไสก็มีแต่บรรยากาศสุดหูสุดตาเนาะ
มีแต่ป่า
ป่าไม้ นี่แหละครับ เอาเบิ่งตัวเลขก่อนสิจบคลิปกันไป แอดแสงเดือน 16 สิงหาคม 68 เด่นล่าง 28 73 83 75 93 84 80 71 58 ครับ นี่แหละครับ เอาแนวทางกะมีเพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิป 3 จะเป็นเซียนท่านใด สิตามให้ FC ทางช่องครับ ได้ยินข่าวแว่วๆ แต้มล่างมาแล้วเด้อครับ
โอ้
ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม เอางวดนี้
เนาะ
แม่นครับ นี่แหละครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ ขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือน
ค่ะ
แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านให้มันหมานนำกันเด้อครับ งวดนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ